สิวอักเสบนะคะ ขึ้นบริเวณกรอบหน้านะคะ เป็นแบบเม็ดใหญ่เลย พวกรอยแดงรอยช้ำมันหายเร็วมากๆเลยทุกคน ผิวหน้ามันก็คือแบบฟื้นฟูได้ดีมากๆทุกคน มันทำให้ผิวของเราดูมีความ bright ขึ้นนะคะ แล้วก็ดูสว่างเป็นธรรมชาติ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มิวสิกนะคะ กลับมาพบกันในช่องของ Mewmimy กันอีกแล้ว วันนี้มาพร้อมกับคลิปรีวิวนะคะ ซึ่งมิวจะมาพูดถึงในเรื่องของการกอบกู้ผิว นั่นก็คือวิตามินจากแบรนด์ ดี ไอ ไอ ทั้งสามตัวนี้เลยนะคะชาดา เขาจะเป็นวิตามินที่ช่วยปัญหาผิวต่างๆนะคะ มิวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องรู้จักแบรนด์นี้แน่นอน มิวก็มีโอกาสได้ลองวิตามินทั้งสามสูตรนี้เลยนะคะ ก็จะมีเบอร์สี่ เบอร์ห้า แล้วก็เบอร์เจ็ด และมิวก็ได้เข้าร่วมแคมเปญ ดี ไอ ไอ Super Zoom Skin นะคะ ที่เราจะได้บันทึก Journey รอยสิวของเรา ตอนแรกเขาก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะมาพร้อมทั้งสามสูตรนี้เนาะ แล้วก็ให้ตัวเลนส์ตัวนี้มาด้วย สงสัยกันใช่ไหมว่าเลนส์ตัวนี้เอามาทำอะไร คือเขาจะเป็นเลนส์ที่ช่วยให้เราอะได้เห็นผิวของเราแบบระยะใกล้นะคะเขาก็จะซูมเข้าไปเห็นถึงสิว รอยสิว รอยดำรอยแดง เห็นถึงรูขุมขนเลยนะคะ และระหว่างที่ได้ทานวิตามินนะคะ มิวก็ได้ใช้เลนส์ตัวนี้ในการบันทึกผิวหน้าของเรานะ ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงยังไง ที่มิวได้มาเนี่ยก็จะเป็นเซตดูแลผิวนะคะ เป็นเซต best seller ของเขาเลย ก็จะมีเบอร์สี่ เบอร์ห้า แล้วก็เบอร์เจ็ด มิวเองก็ได้ทานทั้งสามตัวนี้เป็นระยะเวลา สิบสี่ วันติดต่อกันเลยนะคะ จะบอกว่ามันเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของผิวมิวมากๆ มิวรู้สึกว่าพวกสิวแล้วก็รอยต่างๆเนี่ยมันมีความยุบแล้วก็จางหายเร็วมากๆนะคะ ยังเห็นได้ชัดเลยอันนี้มิวให้ดูสภาพผิวนะคะ ก็คือหน้ามันมีความละเอียดแล้วก็ผิวหน้ามันดีขึ้นมากๆเลยอะทุกคน อันนี้มิวก็กินหมดแล้วนะคะ กินหมดภายใน สิบสี่ วันนะ เพราะมิวอะกินแบบสูตรเร่งด่วน แต่จริงๆเขาก็จะมีอธิบายนะคะ ว่าแต่ละสูตรเนี่ยควรทานยังไง ทานแบบไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวมิวจะมาพูดถึงแต่ละตัวนะคะ ว่าเขาช่วยในเรื่องอะไรกันบ้าง มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือ number four P Acnesol ตัวนี้เขาจะเป็นตัวช่วยเรื่องปัญหาสิวต่างๆ ที่มิวชอบมาก เขาจะช่วยเรื่องของการลดสิวอักเสบ สิวอุดตันนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลความมันให้กับผิวหน้าของเราด้วย คือมิวเป็นคนที่สิวอะชอบขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะ ขึ้นมาตลอดเลย เพราะเราเป็นคนผิวผสมนะคะ คือมันจะมันมากๆเลยช่วง T-zone สิวมันก็เลยชอบขึ้นมาแบบเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วยิ่งเวลาแบบรอบเดือนอย่างเงี้ย หน้าก็คือพัง แล้วช่วงที่เริ่มทานเนี่ยมิวจะมีสิวอักเสบนะคะ ขึ้นบริเวณกรอบหน้านะคะ เป็นแบบเม็ดใหญ่เลย แต่พอได้ทานเบอร์สี่ไปประมาณ สามสี่ วันเนี่ย สิวอักเสบมิวก็คือยุบแล้วนะคะทุกคน คือมันแบบช่วยได้จริงๆ อีกอย่างมิวจะมีสิวอุดตันที่แบบเป็นปัญหาทำให้ผิวหน้าของเราไม่เรียบเนียน แต่พอได้ทานตัวเนี้ยคือสิวอุดตัน สิวเม็ดเล็กๆนะคะ คือมันไม่ค่อยขึ้นเลยทุกคน คือมันลดลงแบบ น้อยลงมากๆ แล้วพวกแบบรอยช้ำเวลาไปกดสิวอย่างเงี้ย คือมันหายเร็วมากๆนะคะ หน้าก็คือเรียบเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย อย่างเวลาเราล้างหน้าเนี่ยเราสัมผัสได้เลยนะคะ ว่าผิวหน้าของเรามันเนียนขึ้นมากๆ เวลาแบบถูหน้าอย่างเงี้ย หน้ามันเนียนอะทุกคน มันก็เลยแบบฟิน มิวก็เลยประทับใจเบอร์สี่ตัวนี้มากๆเลยนะคะ และเขาก็ยังมีส่วนผสมหลักๆเลยก็คือกีวีที่ช่วยให้ต่อมไขมันของเราทำงานได้อย่างปกติ สารสกัดจากข้าวช่วยลดการอุดตันของรูขุมขนทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น โปรไบโอติกดูแลเรื่องระบบทางเดินอาหารช่วยลดการอักเสบของสิว และ antioxidant ช่วยเรื่องของการก่อเกิดสิวใหม่ และใบบัวบกที่ช่วยลดการอักเสบของผิว ช่วยลดรอยแดงรอยดำต่างๆ มิวว่าน้องเขาเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็กำลังรักษาสิวอยู่เลยนะคะ เพราะนอกจากจะช่วยลดสิวแล้ว เขายังช่วยป้องกันไม่ให้ก่อเกิดสิวใหม่ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของสิวได้อีกด้วยนะคะ อันนี้มิวก็คือแนะนำมากๆเลย วิธีการทานเบอร์สี่ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีอยู่สามรูปแบบด้วยกัน แบบป้องกันทานวันละหนึ่งแคปซูลหลังอาหารเช้าหรือตอนเย็นหนึ่งเม็ด แบบดูแลทานวันละสองแคปซูลหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดและหลังอาหารเย็นอีกหนึ่งเม็ด และแบบอักเสบทานวันละสี่แคปซูลหลังอาหารเช้าสองเม็ดหลังอาหารเย็นอีกสองเม็ดนะคะ ซึ่งมิวกินแบบสูตรเร่งด่วนนะคะ กินแบบอักเสบ ก็คือทานหลังอาหารเช้าสองเม็ดแล้วก็หลังอาหารเย็นอีกสองเม็ดนะคะ แต่ถ้าใครทานแบบสูตรอักเสบแบบที่มิวทานนะคะ คือวันละสี่แคปซูลเนี่ยเขาแนะนำไม่ให้กินติดต่อกันเกินเจ็ดวันนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ควรปรับลงมาให้เหลือวันละสองแคปซูล ตัวต่อมาก็จะเป็นเบอร์ห้ากันนะคะ เมรา ตัวนี้คือเขาช่วยในเรื่องของรอยดำฝังลึก พวกรอยสิวหนักๆ ไปกดสิวไปเลเซอร์ หรือว่าเป็นรอยดำรอยไหม้จากแดดนะคะ คือน้องเบอร์ห้าช่วยได้เลย เพราะเขามีส่วนประกอบจากเปลือกสนฝรั่งเศส ช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิวชนิดเข้ม หรือพวกรอยดำจากสิวนั่นเอง ดอกเบญจมาศที่ช่วยให้รอยดำฝังลึกดูจางลง ทำให้ผิวดูสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็อะโรเนียเบอรี่ที่ช่วยดูแลผิวแสบไหม้จากรังสี ยู วี นะคะ ก่อนหน้านี้คือมิวก็มีสิวอุดตันขึ้นใช่ไหมคะ เราก็ไปกดสิว แล้วหน้ามิวจะชอบแดงชอบช้ำแล้วก็อักเสบมากกว่าคนอื่นๆนะคะ แล้วปกติคือมันจะทิ้งรอยแดงรอยช้ำเนี่ยไว้นานมาก คือกว่าจะหาย แต่พอเราได้ทานเบอร์ห้าประกอบไปด้วยเนี่ย พวกรอยแดงรอยช้ำมันหายเร็วมากๆเลยทุกคน ประมาณแบบ สองสาม วันเองมั้ง คือมันหายเร็วมากๆ พวกรอยเนี่ยก็คือแห้งหายไปเลย ผิวดูมีความสม่ำเสมอนะคะ พวกรอยอักเสบรอยช้ำอย่างเงี้ยก็คือน้องเขาช่วยฟื้นฟูได้ดีมากๆ ซึ่งมิวก็ทานเบอร์ห้าแบบเร่งด่วนอีกแล้วนะคะ ก็คือวันละสี่แคปซูล หลังอาหารเช้าสอง แล้วก็หลังอาหารเย็นสอง แต่เขาก็ยังมีสูตรบำรุงแล้วก็ดูแลนะคะ ก็คือสูตรบำรุงทานวันละหนึ่งแคปซูล หลังอาหารเช้าหรือหลังอาหารเย็นหนึ่งเม็ด และสูตรดูแลทานวันละสองแคปซูล หลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ด แล้วก็หลังอาหารเย็นหนึ่งเม็ด แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาพวกรอยหรือว่าไม่ได้มีรอยเยอะอย่างเงี้ยมิวก็แนะนำทานเป็นสูตรบำรุงหรือว่าสูตรดูแลก็ได้นะคะ เขาก็จะช่วยดูแลแล้วก็ฟื้นฟูของเราไปเรื่อยๆ และตัวสุดท้ายก็คือ number seven นะคะ Glassy ตัวเนี้ยมิวว่าทุกคนนะควรมีติดบ้านไว้เลยนะคะ เพราะเขาจะช่วยให้ผิวของเราดูสว่างกระจ่างใส ผิวจะดูมีความสดใส มีความฉ่ำน้ำ ผิว glow เหมือนสาวเกาหลีนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำไม่สม่ำเสมอ หรือว่าชอบแกะสิวเนี่ยก็คือควรทานเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมของแคโรทีนอยด์จากธรรมชาติ ฟีนอล เม็ดองุ่น มะขามป้อม แล้วก็กลูตาไทโอนนะคะ ทั้งห้าตัวนี้เขาจะช่วยเสริมสร้างกลไกต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงชั้นผิว ตั้งแต่การปรับโทนผิวให้ผิวดูมีความเรียบเนียน ดูฉ่ำ glow ดูมีสุขภาพที่ดีนะคะ และช่วยลดการแสบไหม้ผิวหมองคล้ำจากรังสี ยู วี หลังจากที่มิวได้ทานเบอร์เจ็ดไปนะคะมิวรู้สึกว่าผิวมันดูมีความสดใสขึ้นทุกคน ผิวมันดูสว่างแล้วก็ bright ขึ้นนะคะ ผิวหน้ามันมีความเรียบเนียนด้วย หลังไปกดสิวมาเนี่ยมิวก็จะทานเบอร์ห้าแล้วก็เบอร์สี่ควบคู่กันอยู่แล้วใช่ไหมผิวหน้ามันก็คือแบบฟื้นฟูได้ดีมากๆทุกคน รอยแดงรอยช้ำก็คือหายเร็วมากๆ มันทำให้ผิวของเราดูมีความ bright ขึ้นนะคะ แล้วก็ดูสว่างเป็นธรรมชาติ และอย่างเวลาแต่งหน้าเนี่ยมิวรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าผิวมันมีความแบบเหมือน makeup มันติดทนมากขึ้นอะทารองพื้น บี บี cushion ก็คือติดผิวได้ดีเลยมิวก็ยังทานน้องเขาเหมือนเดิมนะคะ ก็คือสูตรเร่งด่วน หลังอาหารเช้าสองเม็ดแล้วก็หลังอาหารเย็นอีกสองเม็ดนะคะ วิธีการทานเบอร์เจ็ดนะคะเขาก็จะมีอยู่สามแบบเหมือนเดิม ก็คือแบบบำรุงทานวันละหนึ่งแคปซูล หลังอาหารเช้าหรือว่าหลังอาหารเย็นหนึ่งเม็ด แบบปรับทานวันละสองแคปซูล หลังอาหารเช้าหนึ่งแคปซูล หลังอาหารเย็นอีกหนึ่งแคปซูล แล้วก็แบบเร่งด่วนแบบที่มิวทานนะคะ คือวันละสี่แคปซูล หลังอาหารเช้าสองเม็ด แล้วก็หลังอาหารเย็นอีกสองเม็ด โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ หลังจากที่มิวได้ทานวิตามินทั้งสามสูตรนี้นะคะ คือมิวจะบอกว่ามิวชอบผลลัพธ์ของเขามากๆ ผิวของมิวก็คือมีความดีขึ้น แล้วก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าก่อนทานเนี่ยมิวจะมีพวกสิวอักเสบ สิวอุดตัน แล้วก็พวกรอยแดงรอยดำต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ และช่วงที่มิวทานวิตามินเนี่ยก็ตรงกับช่วงประจำเดือนของมิวมาพอดีเลยนะคะ ปกติแล้วสิวอักเสบเนี่ยจะขึ้นตามกรอบหน้ามิวเยอะมากๆนะคะ แล้วก็หายยากมาก แต่พอได้ทานทั้งสามตัวไปนะคะ คือน้องเขาอะช่วยบรรเทาปัญหาสิวของมิวได้ดีมากๆเลยทุกคน มิวเลยรู้สึกประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลย ถ้าใครที่มีปัญหาผิวเนี่ยมิวว่าเซตเนี้ยนะคะ ตอบโจทย์มากเลย มิวแนะนำเลยนะคะ แล้วดูดิทุกคน คือตรงฝาเขาจะมีตัวการ์ตูนแบบนี้ด้วยอ่ะ น่ารักมากเลย ใครที่สนใจอยากจะทานหรือว่าอยากจะลองวิตามินจาก Dii นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามวัตสันได้เลยนะ หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์เขาก็มีนะคะ ก็คือสะดวกซื้อมากๆ เดี๋ยวมิวจะใส่ช่องทางแล้วก็รายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะเขามีหลายสูตรมากเลยนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็ลองเข้าไปดูข้อมูลกันได้เลยนะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะคะ มิวหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้มิวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย